สวัสดีครับ อยู่กับช่องก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ วันนี้ก็มาพบกันที่ฝายน้ำล้นใกล้บ้านอีกเช่นเคยนะครับ นะ นี่ก็มาเกินขอไปมาเจอกันยามเช้าๆเนาะ นะตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าห้าสิบสี่นาทีนะวันนี้ผมมาช้าหน่อยไม่ใช่ตื่นสายนะ พอดีเมื่อวานเนี่ยที่ผมถ่ายคลิปเดินเล่นอ่ะแล้วคราวนี้ช่วงไอ้ คลิปสั้นเนาะ อยู่ดีๆไอ้ Oppo เครื่องเก่ามันลงไม่ได้ มันจะขึ้นคำว่าถัดไปแล้วใช่ไหมมันหาย มันค้ำอ่ะมันกดไม่ได้ ผมก็เลยตัดสินใจทำเหมือนที่เราแบบ อ่าเหมือนส่งเพลงให้กันเหมือนเมื่อก่อนอ่ะก็เลยบลูทูธเอา โอ้โหแล้วบลูทูธแม่งครึ่งชั่วโมงกว่ากว่าจะเสร็จ นะ ก็เลยเอา บลูทูธเนี่ยจากเครื่องเก่ามาใส่เครื่อง เอ สาม นี่แหละนะก็ นะพอพอบลูทูธใส่เสร็จมันก็ลงพอลงคลิปอะมันลงแป๊บแป๊บเดียวอยู่แล้วนะก็ลงคลิปเสร็จแล้วก็มาเลยนะ นี่จริงๆว่ะผมต้องออกมาตีห้าครึ่งนะออกจากบ้านมาเพราะว่าผมไม่ออกก่อนตีห้าครึ่งเพราะว่าฟ้ามันไม่สางเนาะมันมืด นะพอมาตอนนี้มันก็สางเต็มที่แล้วนะครับ นะเดี๋ยวสัก ถ่ายไปสักห้านาทีผมขออนุญาตปรับแสงแบบธรรมชาตินะอันนี้ผมเร่งแสงช่วย เร่งแสงช่วยหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าโดยบริเวณเนี่ยมันเป็นป่าทึบมันมืดนะเพราะบางครั้งก็มันเพนไปมันมืด นะมันก็ยังมืดนะคราวนี้แต่วันนี้ฟ้าสางก็จริงแต่ว่าแสงพระอาทิตย์ไม่ขึ้นนะครับ นะก็มาพูดคุยกับ เอฟ ซี นะครับนะเมื่อวานนี้ใคร ได้รับการแจ้งเตือนนะจากรัฐหรือเปล่านะไม่รู้จากรัฐหรือจากไหนนะ เออให้แจ้งเตือนให้ระวัง นะเกือบทุกที่เลยนะ แล้วหนึ่งในนั้นมันมีใน จังหวัดของผมด้วยนะครับพายุอะไรโอ้ชื่อเรียกยาก <laughs> นะเออ ก็เมื่อวานเนี่ยผมมาถ่ายคลิปเดินเล่นใช่ไหมผมถือโทรศัพท์ไอ้ Oppo เครื่องเก่ามา เออมาถ่ายคลิปแล้วคราวนี้กลับมาจะมาชักสายชาร์จแบตเครื่องนี้ออกนะเครื่องที่ถ่ายคลิปออกก็เตรียมตัวจะไปนั่งเล่นบ้านเพื่อนละ เออ พอกดหน้าจอขึ้นมาปั๊บเอ้า แจ้งเตือนอะไรแล้วก็กดตกลงตกตกลงเพราะว่าเราไม่ได้เปิดเน็ตไว้อยู่แล้วนะ แล้วก็สังแล้วก็ดูดีๆก่อนด้วยมันใช่ call center หรือว่าอะไรที่จะมันแอปเอฟอะไรดูดตังเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ดูแล้วไม่ใช่ก็เลยกดตกลงตกลงมันก็เด้งออกไปเองนะ แต่คราวนี้นะครับก็เลยแคปแคปหน้าจอไว้ ก็คราวนี้เข้าเข้า Facebook ไปนะก็มีเออบางคนก็บอกเออว่ามันไม่ใช่ call center อะไรนะอะไรประมาณนี้นะก็คือจากรัฐอะไรเงี้ยบางคนก็บอก ก็คือแม้กระทั่งจากเพจทุกเพจหรือว่าจากบุคคล ให้ผมเรียกง่ายๆเนาะก็คืออินฟูนะที่ผมติดตามอยู่นะครับก็ ต่างคนก็โพสต์ลงใน Facebook นะครับ เออเราก็อุ่นใจนะเออไม่ใช่มีกูคนเดียวเว้ย <laughs> นะ ก็เหมือนกับแจ้งเตือนมาว่าเออพายุน่าจะเข้านะอะไรประมาณนี้นะครับ ที่จริงมันเข้าหนักๆกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ แต่ที่นี่คือฝนไม่ตกนะครับ ไม่รู้อะมันแจ้งเตือนมางี้เราก็กลัวใช่ไหมล่ะ ผมก็ต่อสายยางที่ผมมาตรงไอ้ที่ผมทำบ่อไว้เอาไว้ดักน้ำอ่ะนะ เมื่อวานนั้นใน เอฟ ซี ที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะโอ้ยแม่ผมผมก็หลับใช่ไหมล่ะแม่ผมโอ้ยไม่ยอมมาดูหน้าบ้านเลยอ่ะเอาง่ายๆดูแต่ซีลงซีดีซีดากอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่ดูสี่ดูแปดเลย ไม่ได้บ่นอะไรนะ เอฟ ซี น้ำมันจะท่วมเข้าบ้านเลยถ้ามันหนักจริงๆมันมันมันยันเข้าบ้านได้นะ เออ ได้ไม่ได้แต่มันมันน้อยมากแต่ผมเป็นห่วงว่าหมามันจะอยู่ยังไงไอ้โจ้น่ะเออถามว่าไอ้โจ้มันขึ้นไปตรงไอ้เตียงก็ได้แต่ว่า ไม่รู้มันจะขึ้นหรือเปล่าไงหมามันไม่ได้ รู้คิดคิดได้เหมือนคนนี่ใช่ไหมเออ นะ หมาไม่ได้คิดได้เหมือนคนนะ แล้วไอ้วันที่ว่าน้ำมันดันเข้ามาน่ะซาเล้งก็ไม่อยู่เพราะผมเอาซาเล้งไปไปซ่อมเอาไปทิ้งไว้ร้านนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำมันมาเนี่ยไอ้โจ้มันจะขึ้นไปอยู่บนรถซาเล้งละนะครับ มาหาบอกโจ้ดันมันก็ให้มันขึ้นไปอยู่อ่ะมันไม่ขึ้นมันก็ไปหาที่แบบแห้งๆอ่ะอยู่นะ ถามผมนะที่ตรงไหนที่แห้งเออไอ้ตรงโต๊ะโต๊ะกินข้าวแมวนั่นแหละแห้งไม่รู้มันมีอยู่ตรงไหนเหมือนกันนะ เออ แต่ วันนั้นอ่ะผมได้ยินเสียงอยู่แต่แบบเหมือนได้ยินแป๊บเดียวอ่ะ ที่ว่าเออเดี๋ยวมันก็หยุดไปไงเราก็หลับเนี่ย เออ นะ นะขออนุญาตปรับเสียงธรรมชาตินะครับนะ เออเสียงธรรมชาติ พระตีระฆังแล้ว อ่ะอันนี้ก็น่าจะหกโมงแล้วนะครับ วันนี้ก็ต้องไปธุระอีก เอฟ ซี นะ ไปธุระที่อบตอีกนะครับเออ เพราะว่าอบตหมู่บ้านเขามาแจ้งไว้กับหลานตัวเองมันเขาบอกให้ผมไปประมาณเก้าโมงก็ อย่างเก้าโมงก็ไปแต่เวลาก็มีเยอะใช่ไหมเก้าโมงก็ ถ่ายคลิปเสร็จเลยเสร็จผมก็อยากจะหาเสียตังค์อ่ะนะ ทั้งตังทอนทั้งอะไรมันก็พอมีเดี๋ยวจะวิ่งเอา เจ้าฟินอ่ะไปเติมน้ำมันแต่ฟินอ่ะมันมีน้ำมันอยู่ประมาณครึ่งถังนะ เดี๋ยวจะดูใส่สปาร์คแม่งให้หมดเลย นะ กดตังมาก็เก็บตังไว้เลยอีกเลย เอส ซี เอ้ยนะ ไม่ได้ใช้หรอก ก็เอาไว้สั่งยางนะครับ เดี๋ยวจะสั่งแบบสองเส้นพร้อมกันนะ ไม่ไม่สั่งทีละเส้นหรอก พอสั่งมาทีละเส้นมันก็ต้องรออีกเส้นหนึ่งอยู่ดีนะ เออ เดี๋ยวเก็บตังกดตังกดตังมาต้องเก็บไว้นะเดือนไหนอะตุลานะเดือนตุลาค่อยได้สั่งนะ <coughs> สั่งมาก็ยังไม่ได้ใส่เด้คนนี้นะ นะ สั่งมาก็ยังไม่ได้ใส่ ก็ต้องตังก็เหลือน้อยใช่ไหมเพราะว่าที่ผมบอกอะ ผมจะทำแบบ โอ้จะเรียกไงไม่เรียกเรียกได้เรียกได้ทุกทรงอะ เป็นทั้งได้เป็นได้ทั้งทรงลุงแล้วก็ยีราฟแคะนะเพราะตอนนี้มันเป็นอ่าแคะน้อยมันมันเป็นแคะน้อยนะครับ <laughs> นะ แคะน้อย ก็ ก็ที่ทำเลยก็คือเอาไปให้ให้เขาใส่ยางอ่ะเออนี่มันใช่แล้ว <coughs> เนี่ยเรารถผมมันไม่ได้ตั้งศูนย์ตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสองอ่ะตั้งตั้งครั้งสุดท้ายนะปีสองพันยี่สิบสองนะเออตั้งแต่เปลี่ยนยางมา ก็ <coughs> ตั้งศูนย์ก็เดี๋ยวเออให้เขาใส่ยางให้ให้ให้ใช่ไหมก็ต้องถ่วงล้อตั้งศูนย์ใหม่นะครับแล้วก็ จะให้เขาเอากล่องโหลดออกให้นะเพราะผมโหลดหลังลงนิ้วหนึ่งไง ทำหน้าเชิดนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็เป็นทรงลุงละนะเป็นทรงลุงนะครับ <coughs> โอ้ย นะ เราก็ เราก็ อายุก็เออเริ่มมากขึ้นทุกวันนะ เด็กรุ่นใหม่มันก็ย่อม เติบโตขึ้นมานะครับนะโลกมันก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับ นะ ใครเขาอยากแต่งยังไงก็ก็แต่งไปนะครับรถ เดี๋ยวผมก็ดูเอานะ ผมคิดว่าเท่าที่ผมมีอ่ะผมก็ไม่อายใครเหมือนกันนะนะ เพราะงานมิดไนท์ที่ผมไปเนี่ย รถอะไรไปก็ได้ เอฟ ซี เราไม่ได้ไปจอดโชว์นี่นะ เรา ขี่ผ่านนะเราขี่ผ่านแล้วก็โชว์ได้เหมือนกันนะครับนะ เราขี่ผ่านก็โชว์ได้นะ <coughs> นะครับนะขี่ผ่านก็โชว์ได้แต่ มันก็โอ้ยถ้ารถติดติดก็เราก็โชว์ได้โชว์นานเหมือนกันนะติดแงกเนี่ย <laughs> นะ ผมจำได้เลย ที่ผมเอาตาหวานไปปีสองพันยี่สิบสองแต่ว่าตอนนั้นอะ ปีที่ว่าตาผมเสียแต่ผมไม่ได้ทำคลิปนะพูดตรงเลยก็ไลฟ์สดลงในฟงในเฟซอะแทบไม่ได้ถ่ายในคลิปอะอัพใน YouTube อะ เออ ก็มีแต่ไลฟ์สดที่ไป ที่ไปบิ๊กไนท์ออกจากบ้านไปอะเออแต่ว่ากลางคืนแทบไม่ได้ไลฟ์นะ ไม่ได้ไลฟ์แล้วก็ไม่ได้ทำคลิปด้วย พอมาปีสองพันยี่สิบสามก็ที่เอานิวเชฟไปนะ เอานิวเชฟไปก็ ถ่ายเท่าไหร่สี่คลิปเองมั้ง นะ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายอีกนะครับ ปีที่แล้วก็โอ้ได้หลายคลิปเลยนะแต่ว่า แต่ว่าเราก็อยู่ไม่ถึงเช้าเนาะ ด้วยเหตุผลที่เออหนึ่งน้ำมันสอง ไอ้นี่อะไรวะ ข้าวเราไม่มีข้าวกินหิวข้าวโอ้ก็เลยตัดสินใจกลับนั่นแหละโอ้ปีที่แล้วนี่แม่งเล่นผมเลยอะ เราก็อุตส่าห์กลับมาใช่ไหมเหมือนปิดเหมือนอารมณ์เหมือนล่อให้เราออกมาเชิงเชิงเหมือนปิดประตูตีแมวแต่ไม่แต่แต่คล้ายๆแต่ไม่ใช่เหมือนล่อให้เราออกมาหน่อยนึงแล้วก็ล็อกอะนะ แต่ว่าของผมรอดไงปีที่แล้วนะครับ โอ้โหแม่งเล่นแบบซะ ได้รถหลายคันแล้วไงเออถ้าไม่ได้รถหลายคันนะผมก็โดนนะ นะ เอฟ ซี วันเวลาเปลี่ยนไปทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเนาะ พูดตรงๆเลยนะ กลุ่มที่ผมเข้าอยู่อะบางครั้งผมก็อยาก ลอกติ๊กเกอร์ออกเหมือนกันนะ ถามว่าลอกทำไม กลุ่มเขาไม่ดีเหรอไม่ใช่กลุ่มไม่ดี เอฟ ซี มันเงียบเกินนะ ผมอยากรู้ว่าเอ้ยถ้าผมแบบรถเสียรถพังเนี่ยที่ผมเคยบอก เอฟ ซี ว่าเราอยู่กลุ่มก็ดีเรามีอะไรแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากเขาได้ใช่ไหมทุกวันนี้ถ้าผมขอความช่วยเหลือใครจะมาช่วยผม นะ ผมพูดแค่นั้นแหละ กลุ่มบางกลุ่มมาอยากออกมากเลยนะ มีเออแต่ตอนเนี้ยมีอยู่กลุ่มหนึ่งอ่ะอยากออกแล้วนะ อีกกลุ่มหนึ่งก็เราไม่ได้ตั้งใจเข้าหรอกคืนนี้เราเห็นเออเราก็อยากเป็นสมาชิกในกลุ่มเขาเนาะ รถเป็นอะไรรถมีอะไรก็ปรึกษาเขาได้อะไรก็ยังไงก็ปรึกษาเขาได้อย่างเงี้ยนะ แต่ด้วยความไม่ว่าโลกมันเปลี่ยนไป กลุ่มมันก็เริ่มซาซาลงนะก็ยังมีแต่น้อยนะครับ ก็เมื่อก่อนเนี่ยเข้ากลุ่มเลยก็ช่างแม่งต้อง ต้องเป็นกลุ่มเชฟไว้ก่อนอะนะ พอหลังๆกลุ่มเชฟก็เริ่มแตกออกมาสร้างกลุ่มของตัวเองบางครั้งเราก็สนิทกับเขาเราก็เข้าไปอยู่ด้วยนะเออ หลังๆก็ออก เพราะที่ออกหนักๆเพราะอะไรรู้ไหมแต่ผมก็เป็นคนมีเหตุผลนะเออ ตอนที่ยายผมเสียน่ะ ผมดูเลย สมาชิกกลุ่มเนี่ยกลุ่มแบบที่เราอยู่อ่ะใครเป็นตัวแทนมามั่ง นะ แล้วไอ้กลุ่มที่ บางครั้งอ่ะสนิทกันได้แท้ ผมก็โพสต์ไปใน Facebook ส่วนตัวแล้วคนที่อยู่ในกลุ่มนั้นๆอ่ะก็รู้ก็เป็นเพื่อนในเฟซกันกับผมผมก็โพสต์ไปเออว่ายายผมเสียอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่ผมไม่ได้ไปโพสต์ในกลุ่มเขานะโพสต์ส่วนตัวนะครับ <coughs> ก็คือสมาชิกตามกลุ่มนั้นๆหรือไม่ว่าจะประธานกลุ่มนั้นๆแอดมินกลุ่มนั้นๆสตาฟกลุ่มนั้นๆก็เป็นเพื่อนในเฟซกับผม นะผมดูเลย ใครมาไม่มาแล้วก็กลุ่มที่ผมเข้าไปอยู่บางกลุ่มอ่ะเราแค่อยากได้ติ๊กเกอร์เขาไม่ติดแต่แค่อยากเป็นสมาชิกในกลุ่มเขาเฉยๆอย่างเงี้ยอันเนี้ยเราไม่คิดนะครับเออเราเข้าใจเรามีเหตุผลพอแต่คนที่แบบยิ่งสนิทกันน่ะสนิทกันมากๆ เอฟ ซี ไม่มาเว้ย ผมโมโหอ่ะ พอพ้นงานศพยายปั๊บผมลอกติ๊กเกอร์ทิ้งแม่งเลยเสียเงินซื้อก็เสียเงินซื้อมาเหอะนะ ไม่เอาแล้ว โอ้ยตอนนั้นจำได้ตัวเองเข้ากลุ่มเยอะไม่เยอะเข้าเจ็ดกลุ่มอ่ะกะว่ารถพังไอ้โทร เอ้ยโพสหากลุ่มนี้ปั๊บกลุ่มนี้ไม่มาโพสกลุ่มต่อไปเลยนะ <coughs> แต่คิดว่าโพสกลุ่มกลุ่มเดียวก็มีนะ แบบผมไม่ไม่เอาอ่ะ เอฟ ซี นะ แบบโอ้มันไม่ได้อ่ะ ก็เราก็ยอมว่าเออเรารักยายเรามากอ่ะยายเราก็ดีกับเราเขาตามใจเราอะไรเงี้ย แต่โตมาเราคิดได้เออมันก็ไม่ควรนะ คนตามใจมากเกินไปก็ไม่ดีนะแต่ยายเรารักเรามากนะครับนะยายผมอ่ะ <coughs> นี่แหละผมลอกสติ๊กเกอร์ทิ้งแม่งเกือบหมดทุกกลุ่มอ่ะ <coughs> จริงๆนะมันยังมีกลุ่มหนึ่ง ไอ้ตรงกระจกรถไม่พอติดผมเอาไปติดตรงฝาท้ายแล้วคะเนี่ย ที่ว่าโดนชนท้ายนะมันติดไปกับฝาท้ายนะกลุ่มกลุ่มนั้นอ่ะจำไม่ได้แล้วกลุ่มอะไรชื่อกลุ่มอะไรผมลืมแล้วนะ ก็ หายไปนะครับ แล้วก็เหลือกลุ่มที่ติดตามกระจกรถใช่ไหม ตอนนั้นจำได้เว้ย ตอนล่าสุดเลยอ่ะแม่งเหลืออยู่สี่กลุ่มกับกลุ่มหนึ่งเหลืออยู่กับฝาท้าย อ่า แล้วคราวนี้ เราก็ไป meeting กับกลุ่มตาหวานกลุ่มอีกกลุ่มนึงเออที่ประธานกลุ่มแกดีมากอ่ะ ก็ไป meeting บ่อยมากไป meeting โดยที่ไม่มีสติ๊กเกอร์นะแกก็ให้ไป นะแกก็ไม่ได้อะไรแกก็ให้ไป มาครั้งผมก็ชวน มาครั้งก็เพื่อนรุ่นน้องก็ไปด้วยนะก็ไป จนหลังๆเว้ยจำได้ตอนนั้นที่ว่าเลือกไอ้เลือกตั้งไอ้เนี่ยไอ้อบตทั้งประเทศอ่ะ เราไปถึงแล้วเราซื้อติ๊กเกอร์เขาเลยแบบพี่มีติ๊กเกอร์อันไหนว่างไม่มีใครเอาไหมผมขอเอาสักแผ่นบ้างครับนะแล้วก็เออรับมานะแล้วเราก็เขาก็ให้เราเขียนชื่อ Facebook เบอร์โทร นะ เพราะชื่อจริงเราไม่ต้องไงเขียนแค่ชื่อ Facebook ของเรา แล้วก็ไอ เบอร์โทรของเรานะแล้วก็ชื่อเล่นนะครับ นั่นแหละ จำได้ว่าผมผมเขียนชื่อ Facebook อีกเฟซหนึ่งมั้ง เฟซชื่อจริงผมอะแต่ตอนนั้นไม่ได้เล่นละนะครับ เออ นั่นแหละก็ เขียนไปนะก็ค่อยเขียนลงบันทึกไปเนาะว่าเราเป็นสมาชิกในกลุ่มของเขานะ ที่จริงอ่ะรถตาหวานอ่ะมันเยอะอยู่นะแต่ว่า คนที่ขายทิ้งก็เยอะเช่นกัน โดยเฉพาะที่คนไม่แบบรู้จักกันอ่ะ ผมเชื่อเลยอย่าสักหน่อยตาหวานก็จะเป็นไอเนี้ยไอเล rare item แล้วก็ จะเป็นรถที่แบบว่าหาดูได้ยากนะ เพราะอะไรรู้ไหมยุคนั้นอ่ะคนไม่ค่อยรู้จักเชฟบอก ก็คือที่โฆษณามาดังๆอ่ะขนาดพ่อเพื่อนยังบอกอ่ะไอ้ที่โฆษณามาดังๆยุคนั้นแหละก็มีแต่ตาสองชั้นนะ แล้วพ่อเพื่อนเขาเป็นคนเล่นรถใช่ไหมล่ะเออแล้วยุคพ่อเขาอ่ะนะ ยุคยุคนึงก็ดังเลยตาสองชั้นอ่ะแต่พอตาหวานผมไม่รู้นะเพราะผมก็เด็กมากเหมือนกัน ตาหวานก็ เหมือนจะมีนะที่จริงคือตาสองชั้นอาจจะเยอะกว่าตาหวานแต่ว่ารถอ่ะเขาใช้ใช่ไหมคราวนี้มันก็โดนชนหนักมั่งอะไรมั่งคราวนี้มันก็กลายเป็นซากอะไรไปเงี้ยเออแต่ที่ถ้าที่ผมมองตั้งแต่เข้ากลุ่มเชฟเล่นเชฟมานะก็คือเหมือนตาหวานอ่ะมันเหมือนแต่เยอะกว่าตาหวานเอ้ยขอไปตาหวานจะเยอะกว่าตาสองชั้นนะครับขออภัย นะ ยิ่งทุกวันเนี่ยยิ่งเห็นด้วยด้วยตาเลยนะ เพราะอะไรคนยุคนั้นก็คิดว่าเอ้ย ไม่ค่อย ไม่ค่อยรู้จักก็คงไม่มีใครกล้าซื้ออ่ะเออคนที่กล้าซื้อก็คือน้อยมากนะครับ นะคนที่กล้าซื้อเชฟยุคนั้นอ่ะ ว่าจะเป็นตาสองชั้นตาหวานนะเออ แล้วก็รถที่ว่าหามีมี รถที่ว่าแบบอะไรก็มีอ่ะ พูดตรงๆนะนิวเชฟ ซื้ออะไรก็มีแต่ว่าอะไรบางตัวค่อนข้างจะแพงนะแต่ว่า มันไม่มีของเทียบไงก็คือซื้อปั๊บได้ของแท้เลยอ่ะเออ นะ อ่ะอย่างเชฟอ่ะออยชอบแตกออยชอบรั่ว เนี่ยก็มีคนทำออยเทียบมาแข็งแกร่งดีกว่าเดิมก็มี นะหลายหลายสำนักที่เป็นอู่ซ่อมเชฟทำออยมาก็ดีเออก็ใส่ออยแต่งอันนั้นก็ได้นะครับไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแยะนะ เอ็ม วาย เอ็ม วาย อ่ะเหมือนจะเยอะแต่ผมว่าก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่เพราะว่ารถอ่ะมันออกมามันขายไม่กี่ปี เอ็ม วาย น่ะถ้านับปีเต็มๆเลยนะออกมาก็ปีสองพันสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ออกมาแค่สามปีนะ เอ็ม วาย อ่ะ แต่สักประมาณปีต้นปีสองพันสิบเก้าถ้าจำไม่ผิดเนี่ย นะ ที่เขาปิดตัวไปนะ ไม่ปีสองพันสิบเก้าก็ปีสองพันยี่สิบอะ แต่ผมจำได้ว่าปีสองพันสิบเก้านะที่เขาปิดตัวไปแล้วไม่เต็มด้วยปีสองพันสิบเก้าอ่ะเออ เอ็ม วาย ออกมาขายเท่าไหร่เอง นะแต่ผมว่า New Shape อ่ะ New Shape หน้าเก่าอ่ะเยอะตัวห้าเกียร์หกเกียร์เยอะ นะ แต่ที่เห็นในเฟซเลยนะโอ้โหห้าเกียร์แม่งบางครั้งมันจะเยอะกว่าหกเกียร์ว่ะเราก็อยากได้หกเกียร์ไง เพราะว่าผมคิดว่า คนยุคก่อนอ่ะ เขาคงสืบๆมาเขาคงรู้ว่าเฮ้ยเชฟ เชฟออกจะออกใหม่เว้ยเออเอาเชฟตัวใหม่ดีกว่า ตัวเก่าไม่เอาหรอกอะไรเงี้ยนะเพราะว่าตัวใหม่ก็คืออย่าง New Shape ห้าเกียร์มันก็เปลี่ยนแปลงจากตาหวานไปหมดไง แต่รถแม่งเป็นคนละคันไปเลยอ่ะ body ก็ใหญ่กว่า ใช่ไหมเออ ก็เลยเป็น New Shape คนก็เลยซื้อเชฟเยอะนะ <coughs> แต่ถ้าถ้าถ้าที่ผมมองอ่ะในในบรรดาเชฟเนี่ย เออเอาง่ายๆรุ่นอื่นอย่าพึ่งเลย เอาเป็นในนี้กว่าอ่า อ่าโคโร โคโลราโดอ่ะ ผมว่านะ ห้าเอ New Shape ห้าเกียร์เยอะกว่าน่าจะเยอะกว่าแบบ เยอะเยอะกว่าแบบ ทุก ทุกรุ่นอ่ะนะเยอะกว่าแบบ ทุกทุกตัว ก็คือเยอะกว่าตาหวานตาสองชั้น New Shape หกเกียร์ด้วยกันเองหรือว่าจะเป็น เอ็ม วาย ผมว่า New Shape ห้าเกียร์เนี่ย รถน่าจะเยอะกว่านะเออ ว่าเห็นในเฟซนะโอ้โหแม่งอย่างก็ปีสองพันสิบสามปีสองพันสิบสามปีสองพันสิบสามมาขายอยู่นั่นแหละนะปีสองพันสิบสองมีน้อยมากนะเออ มีแต่ปีสองพันสิบสาม สองพันสิบสาม สองพันสิบสามโอ้ยนานๆจะมีปีสองพันสิบสี่ สองพันสิบห้ามาขายทีนึงแต่ปีสองพันสิบสี่จะเยอะกว่าปีสองพันสิบห้า ถ้าปีสองพันสิบสี่ขึ้นมาเนี่ยมันจะ เอ้ยปีสองพันสิบสี่ขึ้นมาเลยเนี่ยมันก็จะเป็นตัวหกเกียร์แล้วนะอย่างคันสีน้ำตาลที่ผมเคยถ่ายคลิปสั้นลงไปใน YouTube นี่แหละนะแต่นานแล้วนะครับ นะ อ่ะอากาศก็ดี เอฟ ซี เออ วันนี้ก็หมอกหนาหน่อยนะเออ หมอก หนา แต่ไม่รู้จะมีฝนไหมนะ ไม่กล้าการันตีอะไรเลย นะเดี๋ยวผมรีบผมก็คงรีบไปถ่ายคลิปไปทำธุระแล้วก็เตรียมตัวไว้ดีกว่านะครับ อันนี้ก็น่าจะ หกโมงเกือบครึ่งแล้วเพราะถ่ายมายี่สิบเอ็ดนาทีเพราะตอนถ่ายมันตีห้าห้าสิบสี่ไง เรามาช้าด้วยนะครับ ก็พา เอฟ ซี มาดูน้ำฝายประมาณนี้เนาะเออวันนี้น้ำเบากว่าเมื่อวานนะดูด้วยตารู้เลยนะเบากว่าเมื่อวานเยอะเลยนะครับ นะ แต่ถ้ามีฝนมาซ้ำไม่แน่นะอาจจะไหลแรงนะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆแล้วกันนะครับ อ่ะครับ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ